บ้านคู่อีกแล้วค่ะ พุฒตาลบ้านพี่ลีนสวยมากนะคะ ดกมาก ไอ้ดอกที่บานเสร็จแล้วนะคะเขาจะเห็นไหมคะจะเหี่ยวอันนี้คือดกมาก เห็นไหมคะอันนี้คือดอกเหี่ยวนะ คือ เยอะมากเลยค่ะเขาบานแล้วหุบ บานแล้วหุบบานแล้วหุบ อันนี้คือมาดูดอกสดนะ สุกต้นใหญ่มากสูงต้องต้องแบบปีนขึ้นจะขึ้นไปเซลฟี่นะคะ เห็นไหมคะ หลังจากชมวาสนาแล้วมาชม พุฒตาลกัน แต่วันนี้ดอกอยู่สูงมาก มีดอกหนึ่งนู่นนู่นสูงมากเลยค่ะ ต้นใหญ่จริงๆค่ะ เพื่อนมาแล้วแบบอยากได้ก็เลยชำให้นะคะ กลางสวนโอ้ยจะล้ม เป็นคลิปชมดอกไม้ เอ้ย เอาปีนขึ้นสูงหน่อย ต้นสูงมากนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่ ปลูกมาเป็นปีแล้วนะคะ โอ้ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ดอกนี้สวยมากอดถ่ายไม่ได้ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ